คลิปต่อมาคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปใครยังใครยังไม่ได้ฟังคลิปแรกเมื่อครู่อาจารย์ปานเทพไปฟังก่อนนะที่ผมสรุปให้ คลิปนี้ผมอัดหลังจากวิเคราะห์หลังจากที่อาจารย์ปานเทพจัดรายการเมื่อตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด นะ ปรากฏผมจัดรายการต่อทันทีแล้วก็มีโอกาสโฟนอินไปที่ทนายสายหยุดผมถามพี่ทนายสายหยุดหลายเรื่องเอาเรื่องแรกก่อน เขายืนยันนะครับที่บอกว่าเอกระแสข่าวที่ทนายสายหยุดโทรศัพท์ไปขอพูดคุยไกล่เกลี่ยกับทนายความของเจ๊อ้อยเนี่ยจริงไหมแกบอกจริงแต่ไม่ใช่เป็นออเดอร์จากทนายตั้มนะครับแกบอกว่าแกคิดเองและไม่ได้เป็นเพราะเพลี่ยงพล้ำด้วยแกบอกว่าก็ หลักการของแกคือถ้าเกิดว่าเอาเงินเข้ามาแล้วเขายินเขาไม่ยินยอมเขาบอกนั่นเป็นเงินของเขาก็ต้องคืนเข้าไปทีนี้ก็เลยตัดสินใจหาทางเลือกที่ดีที่สุดต่อลูกความของตัวเองแต่เหตุการณ์เนี้ยตัว scenario เนี้ย เส้นทางเนี้ยยังไม่ได้นำเสนอต่อทนายตั้มเขาบอกว่าทนายตั้มอาจจะไม่เอาก็ได้หมายถึงว่าก็ยืนยันสู้คดีต่อไปในคดีเจ็ดสิบสอง เอ่อเจ็ดสิบเอ็ดล้าน สิบสามล้านแล้วก็เก้าล้านอันนี้นะครับอันนี้อันแรกก่อนเขายืนยันทนายตั้มยังไม่รับรู้นะเขาคิดขึ้นมาเองนะครับอีกอันนึงผมถามว่าพี่ทราบหรือยังวันนี้อาจารย์ปานเทพเนี่ยอัปเดตเรื่องคดีความสามสิบเก้าล้านแล้วบอกด้วยนะใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นะครับบอกด้วยว่ามีพยานสองคนเนี่ย เอ่อนอกเหนือจากนุกกับภรรยาแล้วก็มีอดีตทหารคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถที่เป็นคนขับรถไปรับเงินไปขนเงินและไปส่งที่บ้านที่สายสี่แล้วก็มีพี่สาวของภรรยาทนายตั้มอยู่ที่นั่นและมีการโยกเงินโอนเงินต่างๆด้วยนั่นนี่เนี่ยนะ ทนายสายหยุดบอกว่าก็ทราบแล้วแต่ตัวเขาบอกเลยว่าตัวเขาไม่มีโอกาสคุยกับนายนุเลย นายนุสู้คดีด้วยตัวเองไม่เจอนายนุไม่ได้รู้จักนายนุไม่เจอนายนุและก็ไม่ได้มีโอกาสเจอทนายความของนายนุด้วยไม่เจอกันเลยดังนั้นแยกกันสู้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับทีนี้ผมถามต่อว่าแล้วตอนนี้ที่เขามีการเปิดหลักฐานโดยอาจารย์ปานเทพโดยทนายความของพี่อ้อยเนี่ย พี่เห็นข้อเท็จจริงปรากฏแล้วพี่คิดยังไง เท่าที่มี ทนายสายหยุดบอกว่าเห็นแล้วล่ะครับเห็นผ่านสื่อแล้วแล้วก็ได้ติดตามอยู่พอสมควรแต่เขายืนยันว่าเขาจะยึด ข้อมูล วันที่ตำรวจ ไปแจ้งความจับวันที่ตำรวจไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับทนายตั้มในคดีสามสิบเก้าล้านและเขาต้องไปด้วยเขาในฐานะทนายความต้องไปด้วยวันนั้นน่ะตำรวจจะมีการอ่านบรรยายพฤติกรรมพฤติการต่างๆแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาถูกไหม แกบอกว่าผมเห็นแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยผมจะยึดสิ่งที่เกิดขึ้นในการรวบรวมสำนวนของตำรวจเป็นหลักอ่าพูดง่ายๆสิ่งที่ปรากฏผ่านสื่อเนี่ยผมยังไม่สนใจเก็บเก็บข้อมูลเฉยๆแต่เดี๋ยวจะดูหลักฐานของตำรวจเป็นหลักว่ามันมีหลักฐานมัดแน่นขนาดไหนนู่นนั่นนี่และเขาจะสอบถามทนายตั้มว่าทนายตั้มมีหลักฐานอะไรอยู่ในมือบ้างแบบนี้ถ้าเกิดว่าย้ำนะถ้าเกิดว่า หลักฐานของตำรวจมันแน่นกว่ามันมัดได้มากกว่าแกบอกผมอีกรอบหนึ่งว่าจะแนะนำให้ทนายตั้มเอาเงินคืนเขาไปซะ ในวงเงินสามสิบเก้าล้านเอามาเท่าไหร่คืนไว้ซะ อย่าไปสู้แบบนี้นะครับแกบอกแบบนี้และจะไม่เป็นทนายความให้ย้ำอีกรอบหนึ่งแต่มีมุมนึงอ่ะ แกอันนี้มุมแกนะเพื่อนๆก็ต่างคนต่างมองเนี่ยนะครับแกบอกผมว่าแกยอมรับว่ามีพยานหนึ่งคนเนี่ยยอมรับกับตัวแกว่ามีการเอาเงินเบิกเงินไปจริง แล้วเงินน่าจะไปถึงทนายตั้มแบบจริงแต่ทีเนี้ย พี่สายหยุดบอกว่า เวลาที่พิจารณาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเงินเข้าไปบัญชีทนายตั้มแล้วมันจะเป็นเงินที่ ร่วมกันฉ้อโกงนะ มันอาจจะไม่ใช่นะแกยกตัวอย่างแบบนี้แกแกยกตัวอย่างแกบอกว่า แกบอกเนี่ยพี่อาร์ตสมมติว่าพี่อาร์ตไปปล้นไปจี้เขามาทั้งหมดอ่ะสิบล้านอ่ะแล้วพี่อาร์ตติดหนี้ผมอยู่ห้าล้าน หลังจากนั้นผมทราบว่าพี่อาร์ตมีเงินนู่นนั่นนี่แล้วผมก็ไปเอาเงินไปทวงเงินทวงหนี้พี่อาร์ตมาห้าล้านแกทำเสียงน่ารักน่ารักแบบนี้แหละ พาผมถามว่าผมจะต้องมีส่วนร่วมในการปล้นไปด้วยหรือเปล่า เออเฮ้ย เฮ้ยคือมุมมุมแกมองว่าแม้ว่าเงินจะเข้าบัญชีทนายตั้มหรือพี่สาวทนายตั้มอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องไปดูพฤติกรรมพฤติการอยู่ดีว่าเป็นเงินอะไรเข้าไปเพราะอะไรมีมูลหนี้มีมูลเหตุแห่งหนี้กันหรือเปล่าอะไรหลายอย่างแบบเนี้ยแกเลยขอว่าจะยึดยึดวันที่ตำรวจไปแจ้งข้อกล่าวหาเป็นหลักก่อนว่าเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรน้ำหนักมันมากพอ ให้ชั่งใจได้ณวันนั้นหรือไม่นั่นเองนี่คือมุมล่าสุดจากทนาย เอ่อทนายสาย